ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องของเดคาแกรมมาตอนนะครับ ในวันนี้ก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วเลย และเนื้อหาจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้เลยนะครับ การประชุมในห้องนั้นเริ่มกลับมาเครียดกันอีกครั้ง เพราะในครั้งนี้เวลาถูกจำกัดลงเหลือเพียงแค่ 3 วัน แต่เคนั้นกลับให้คำอธิบายว่าอย่าได้ไปกังวลเลย เพราะพลังของเนซักนั้นมีผลแค่สารอนินทรีย์เท่านั้น และดูถูกว่าพลังนี้ของเนซักมันก็ไม่ต่างจากการนำพลังของเทพไร้นามมาใช้แบบเซินเจิ้น อย่างไรก็ตามถึงตัวสิ่งมีชีวิตจะรอด แต่ไม่ได้หมายความว่าชุดมันจะรอดด้วย เรียกง่ายๆว่าเตรียมตัวเตรียมใจใส่ชุดวันเกิดรอไว้ได้เลย แถมอาวุธต่างๆก็ไม่มีอันไหนที่มีทีท่าว่าจะเอาไปด้วยได้เลย และนอกจากนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นยานขนส่งกายเนื้อของเคหรือ RBHU เองก็เข้าทวีปเหล็กไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันจะเกมทันทีที่สัมผัสโดน ซึ่งเฮียมาริถึงขั้นบอกอย่างชัดเจนเลยว่าแหมให้อีชั้นที่เป็นสาวน้อยแสนบอบบาง ใส่ชุดวันเกิดกลางที่มีอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ดังนั้นต่อให้ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต เรื่องที่ต้องหยุดมันก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ก่อนอื่นนะลิโอบอกว่าพวกเราลืมเรื่องสำคัญไป นั่นก็เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ทำลายบาเรียพหุมิติเลย การที่จะฝ่าเข้าไปนั้นตอนเนี้ยจึงทำไม่ได้ ซึ่งอลิสึก็เผลอพูดออกมาว่า ถ้าเป็นเกมแล้วก็มันก็น่าจะมีทางลับอยู่แท้ๆ เรื่องนี้ทำให้คนคนหนึ่งนึกได้ และถามฮิมาริไปว่ามันน่าจะมีพวก backdoor อะไรอย่างนั้นดูหรือเปล่า โดยผู้ที่ถามนั้นก็คือฮานะโอกะยุสุหัวหน้าชมรมพัฒนาเกมนั่นเอง และจากการที่น้องยูสุพูดก็ทำให้รุ่นใหญ่สองคนได้ฉุกคิด ทำไมกันล่ะ ทำไมทั้งที่เนซักสามารถทำให้ทุกๆอย่างกลายเป็นทวีปเหล็กได้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงจะโมพิลิพิไลอยู่ทำไม ไม่ทำแบบนั้นเลยตั้งแต่แรกล่ะ เพราะถ้าให้เนซักทำแบบนั้นตั้งแต่แรก พวกเราก็น่าจะ game over ตั้งแต่ต้นแล้ว ข้อสรุปจากการประชุมกันนี้คือบางทีแล้วเนซักอาจจะยังวิวัฒนาการเป็นทวีปเหล็กได้ไม่สมบูรณ์ก็เป็นได้ เท่ากับว่าตอนนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากมาวิวัฒนาการตัวเอง มันหมายความว่าเส้นทางนั้นแหละที่เป็น backdoor และในตอนนี้เส้นทางนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นทวีปเหล็กได้ด้วย พอได้ความคืบหน้าแล้วทุกคนจะเริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางต่อ โดยทั้งหมดจะขึ้นยานขนส่งที่ลีโอนำมา จากนั้นก็เดินทางไล่ตามร่องรอยการขนส่งทรัพยากรต่อ ตัดมาทางสามหน่อแห่งเดคาแกรมมาตอน หลังจากที่พวกเธอไปประกาศสงครามกับพวกเซนเซเรียบร้อย พวกเธอก็กลับมาพักผ่อนออนเฮมังคุที่เป็นพี่สาวเล่านิทานให้ฟัง ในระหว่างที่ทั้งสามยังพักกันอย่างสบายใจอยู่นั้น พวกเธอได้รับสัญญาณแจ้งเตือนว่าพบผู้บุกรุก และผู้ที่บุกรุกเข้ามาก็อยู่ที่บริเวณทุ่งน้ำแข็ง และคนเหล่านั้นก็คือกลุ่มคนที่พวกเธอรู้จักกันดี พวกเซนเซนั่นแหละ แม้ว่าครั้งนี้จะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยปะทะกันมาก่อน แต่ในครั้งนี้กลับตรวจสอบว่าจำนวนคนที่เดินทางมานั้นมันมากกว่าครั้งก่อน และเพื่อความไม่ประมาทอาจึงทำการตรวจประวัติของแต่ละคนอย่างละเอียด ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเธอมองไม่เห็นถึงอันตรายจากจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นมา3คนนี้ แต่มาคูกลับบอกว่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีแค่3คนนะ แต่มีอีก2สัญญาณ แต่ว่าไอ้2สัญญาณนั้นมันหายไปเมื่อครู่ มาคูดพูดกับทั้ง3ว่าเธอนั้นอยากช่วยเหลือทั้ง3คน แต่ทั้งหมดกลับบอกกับมาคูดไปว่าพลังของท่านพี่นั้นอย่าเอาไปใช้กับเรื่องไร้สาระแบบนี้เลย พวกเธอจะเป็นคนจัดการกับผู้บุกรุกเอง และก็ขอให้ท่านพี่นั้นไปพักผ่อนเสียก่อน มาคูดที่เห็นเช่นนั้นก็ตอบตกลง แต่หากมีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วสามารถบอกกับเธอได้ในทันที หลังจากนั้นสามหน่อวิศวกรแห่งเดคาแกรมมาตอนก็เริ่มการวิเคราะห์กันต่อ แต่พวกเธอก็ยังหา2สัญญาณที่มาคูดบอกว่าตรวจพบไม่ได้เหมือนเดิม และด้วยเหตุนี้ซอฟจึงสรุปว่าบางทีแล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณรบกวนที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดก็ได้ อย่างไรก็ตามที่ที่พวกเซนเซไปนั้นมันไม่ได้ผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้ว นั่นก็เพราะที่นั่นยังมีผู้เลื่อมใสอย่างเดคาแกรมมาตอนเทฟิเลสคอยเฝ้าระวังอยู่ อย่างไรก็ตามซอฟก็ถามกับออว่านี่เธอไม่อยากจะแกล้งอะไรพวกนั้นหน่อยเหรอ พอได้ยินแบบนั้นออก็นึกขึ้นได้ว่าเธอเองก็มีของที่จะเอามาใช้เซอร์ไพรส์พวกเซนเซเหมือนกัน แต่อาจจะต้องขอเวลาเตรียมตัวสักหน่อย ย้อนกลับมาทางด้านเซนเซ พวกเขาจะมาถึงบริเวณธารน้ำแข็งตอนช่วงฟ้ามืด และถึงจะตามมาด้วยความเหนื่อยล้าก็ตาม พวกเราก็ยังไม่สามารถพักได้ เพราะต้องแข่งกับเวลานั่นเอง ในระหว่างนั้นแหละที่เคบอกกับพวกเราว่า มีข่าวร้ายมาบอก สัญญาการสื่อสารทั้งหมดในตอนนี้มันใช้งานไม่ได้เลย ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดใดในตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าอัมพาตไปจนหมดสิ้น เรื่องราวเลวร้ายนั้นยังไม่จบ เพราะเคเองก็สัมผัสได้ว่าของเบิ่มๆนั้นกำลังจะมาถึง ซึ่งนั่นแหละก็คือสิ่งที่ออเตรียมไว้เซอร์ไพรส์พวกเซนเซ กลุ่มก้อนพลังงานของทวยเทพไร้นามนั่นเอง เคตะโกนให้พวกเซนเซหลบ และถึงจะไม่โดนเต็มๆ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเราใจชื้นขึ้นเลย นั่นก็เพราะว่านอกจากอุปกรณ์สื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะไม่สามารถทำงานได้ ตอนนี้แม้กระทั่ง IBHU ที่เป็นอาวุธหลักของพวกเราก็ม้อยกระรอกไปแล้วด้วย คิมาริกับริโอจะเริ่มร้อนรนและพยายามแก้ไขปัญหานี้ แต่ลงท้ายแล้วแม้จะเป็นพวกเธอก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ มาตรการการรับมือต่างๆ ถูกนำมาใช้จนหมดสิ้น รวมถึงมาตรการการต่อต้าน EMP อีกด้วย และถึงแม้ว่าจะมีมาตรการต่อต้าน EMP มันก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน และตอนนี้แม้แต่การจะถอยหนีด้วยพาหนะที่นำมา มันก็ทำไม่ได้เสียแล้ว ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์คับขัน จะช่วยหน่อยก็ได้ นั่นเป็นสิ่งที่เคพูด และเธอก็ขอให้อลิสึจ้องมาที่ดวงตาของเธอ ทันทีที่อลิสึมองไปที่ตาของเค ทุกคนก็หยุดนิ่ง มีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่สามารถขยับได้ และเคในตอนนี้ก็กลับกลายสภาพเป็นข้อมูลเหมือนเดิมแล้ว โดยเคได้อธิบายว่าที่นี่ก็คือจิตสำนึกร่วมกันของพวกเธอ และที่ทำได้นั้นก็เพราะว่าพลังงานของทวยเทพไร้นามจำนวนมหาศาลที่ครอบคลุมบริเวณนี้ เธอได้ให้คำอธิบายกับนายหญิงของเธอว่าพลังของเทพไร้นามนั้นวิทยาการของมนุษย์มันยังห่างไกลกับการทำความเข้าใจได้และเมื่อมันเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือชนิดใดของมนุษย์ในบริเวณนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานโดยปกติได้แต่พลังงานนี้มันไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรกับตัวน้องอลิสึเลย และนี่ก็คือการกระทำที่สุดแสนโง่เขลาไม่ต่างจากการพยายามราดน้ำลงในมหาสมุทรเลยและด้วยพลังที่มีให้ใช้อย่างมากมายนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เธอปรารถนาตอนนี้น้องอลิสึก็สามารถสร้างขึ้นได้กระนั้นก็ยังมีสิ่งที่เธออยากจะถามนายหญิงของเธออยู่ดีท่านน่ะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดไหมคะส่วนคำตอบของน้องอลิสึก็คืออลิสึไม่เข้าใจแม้แต่นิดเดียวเลยแม้ว่ามันจะน่าเศร้านิดๆที่นายหญิงของเธอไม่สามารถทำความเข้าใจได้แต่ท้ายสุดเคก็เลือกที่จะอธิบายด้วยตรรกะที่นายหญิงของเธอน่าจะเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดซึ่งถ้าเป็นเกมแล้วมันก็เหมือนกับว่าองค์หญิงนั้นเป็นตัวละครที่มี MP ไร้ขีดจำกัดนั่นแหละค่ะ สาวรับใช้แห่งองค์หญิงของทวยเทพไร้นามจะบ่นเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาว่าน้องอลิสึนั้นไม่ค่อยจะเข้าใจถึงสถานะของตัวเองสักเท่าไหร่เลยและหากพูดถึงสิ่งที่เคอยากจะพูดนั้นมันก็มีอยู่มากมายแต่สิ่งที่เธออยากจะสื่อมากที่สุดนั้นมันก็เหมือนเดิม แม้ว่าฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะที่เธอเป็นสาวรับใช้และอลิสึที่เป็นนายไปได้ อย่างไรก็ตามนี่ก็คือหน้าที่ของเธอในฐานะของสาวรับใช้ เทนโดอลิสึมารู้สึกตัวหลังจากนั้นเวลาที่ได้พูดคุยกับเคผ่านจิตสำนึกแม้จะมีการพูดคุยกันอยู่นานแต่ในโลกจริงนั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่2วินาทีเท่านั้นในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าเมื่อครู่เคนั้นหมายความว่าอย่างไรและนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเชื่อมจิตของเธอกับเค อลิสึจะขอให้ลีโออธิบายหน่อยว่าในตอนนี้พวกเราเกิดปัญหาอะไรอยู่บ้างจากนั้นเธอก็หันกลับไปขอร้องเค และเคก็ได้บอกกับอลิสึไปว่าอลิสึนั้นทำหน้าที่แค่ประกาศออกไปก็พอว่าผู้ใดกันแน่ที่เป็นเจ้าของพลังนี้ส่วนที่เหลือนั้นฉันจะจัดการให้เอง เจ้าหญิงแห่งทวยเทพไร้นามผู้ขับขานฉายาของตัวเองในปัจจุบันว่าผู้กล้าแห่งแสงนั้นลั่นไกและเหวี่ยงดาบแห่งแสงลงไป ลำแสงสร้างแรงระเบิดที่ดังสนั่นผ่าท้องฟ้าแหวกทุกสรรพสิ่งจนแยกออกสมกับนามของมันว่าดาบแห่งแสงซุปเปอร์โนวาเมฆหมอกบนท้องฟ้าเวลานี้ไม่ต่างจากภาพสะท้อนของโมเสกตอนแยกทะเลแดงและนอกเหนือจากเมฆหมอกที่แยกออกแล้วก็ยังปรากฏออโรราบนท้องฟ้าดังเช่นภาพสะท้อนในจิตสำนึกของตัวอลิสึไม่มีผิด ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นดาบแห่งแสงไว้ได้ม่านพลังที่เคยรบกวนการทำงานของอุปกรณ์ทั้งหมดถูกทำลายจนหมดสิ้นในขณะที่พลังของทวยเทพไร้นามนั้นหวนกลับไปหาเจ้าของกรรมสิทธิ์ชอบธรรมของมัน ฮิมาริถึงกับตื่นตะลึงซึ่งในตามทฤษฎีแล้วถึงมันจะเป็นไปได้แต่นี่ก็ถือว่าเกินสามัญสำนึกไปมากเลยทีเดียวซึ่งในระหว่างนั้นเองน้องอิมิก็บอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เอามานั้นสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วกระนั้นก็ยังมีหลายๆสิ่งที่ทุกคนคาใจทำไมถึงมีออโรราบนท้องฟ้าได้ล่ะซึ่งคำตอบที่สาวน้อยได้บอกกับเซนเซและทุกคนก็คือแสงเหล่านั้นก็คือความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดของพวกเราใช่ไหมล่ะเซนเซ และในที่สุดทุกคนก็สามารถเดินทางต่อได้และทั้งหมดก็มุ่งหน้าเข้าสู่จุดที่เรียกว่า Grid Point ในขณะเดียวกันนั้นวิศวกรแห่งเดคาแกรมมาตอนตอนนี้พวกเธอทำได้แค่ตกตะลึงเหลือจะเชื่อเพราะตอนนี้นอกจากโดรนของไอจะถูกทำลายแล้วม่านพลังก็ถูกทำลายไปอีกด้วยแถมพลังของทวยเทพไร้นามก็ยังถูกสูบหายไปอีก พวกเธอรีบค้นหาผู้ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ท้ายสุดไม่ว่าจะเป็นอาเคโบชิฮิมาริหรือซึคาสึกิริโอพวกเธอสองคนไม่น่าจะทำแบบนี้ได้แน่นั่นก็เพราะพลังงานที่มากมายมหาศาลจนกระทั่งสร้างปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติขึ้นได้นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถทำได้ง่ายๆทั้งหมดยังคงปิดบังเรื่องนี้กับมาคูดเพราะไม่อยากให้เธอกังวลมากเกินไปอย่างไรก็ตามทั้งสามก็ยังมีความกังวลเล็กน้อยว่าหลังจากนี้ผู้ที่ต้องรับมือกับเซนเซอย่างเทฟิเลสอาจจะเอาไม่อยู่นี่ก็เลยทำให้พวกเธอต้องเตรียมแผนรับมือไว้หลายแผนกรณีเลวร้ายที่สุดก็ขอให้กลับมาตั้งรับที่ทวีปเหล็กก่อนโดยแผนการทั้งหมดนั้นต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์ให้มากที่สุดโดยให้ไอเป็นผู้ที่ตัดสินใจเอาเองท้ายสุดหลังจากการประกาศสงครามครั้งนี้การเตรียมการต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญนั้นมันจำเป็นที่จะต้องอลังการอย่างถึงที่สุดเลยทีเดียว